สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ อี พี นี้นะคะเลก็จะพาทุกคนมาช่วยส่งกำลังใจในการไต่แรงของเลนะคะมา จาก อี พี ที่แล้วนะคะย่ำแย่มากทุก อี พี เลยย่ำแย่หมด อยู่ที่ดวงจริงๆค่ะสำหรับเลไปค่ะ เราต้องเข้าวงกันแล้วนะคะ เอาแล้วทุกคน ทำไงดี โอ้โห ทุกคน โอเค บวกนะคะ อี พี นี้ก็ อุ้ยข้าวไม่ตายเลยอ่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า